สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับวันที่ 22 เนาะนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูวันที่ 19 นะครับผลออกกันก่อนนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9ก็คัดได้เลยอยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาส มามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูวันที่ 19 เนาะผลออกนะครับผลออก 05 นะครับ 05 08 62ครับ ส่วนเลขล่างนะครับเลขล่างที่เล่นกันที่ลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงเนาะก็ใช้หลักแสนกับหลักหมื่นนะครับออก 05 ส่วนเลขล่างที่เล่นกันทั่วไปนะครับก็ใช้หลักพันกับหลักร้อยนะครับออก 08 ส่วนบนนะครับ3ตัวก็ออก 862 2 ตัวก็ 62 นะครับ นี่คือผลออกของวันที่แล้วนะครับวันที่ 19 นะครับ มาดูแนวทางที่ผมลงให้เนาะก็ให้ 7 กับ 8 เน้นไปที่ 7 นะครับ 7 ไม่มานะครับอันนี้ ก็เข้าที่ เลข 8 วิ่งรูด นะครับเข้าที่เลข 8 วิ่งรูด อันนี้มันไม่มาระวัง ผมให้ถ้าใครจะติดไว้นะครับเอาตัวนี้ไปติดไว้นะครับวันนี้นะครับ 73 ซึ่งผมไม่ได้จับนะครับ 73 แต่ติดตัวเก่าไว้ชุดหนึ่งก็คือ 73 นะครับถ้าใครเอาไป เดี๋ยวถ้าก็เข้าที่เลข 8 เนาะออก 08 นะครับก็ไม่มีนะครับในนี้ มันข้ามไปเนี่ยมันมี 72 มันออก 62 นะครับ ส่วน 8 จับ 8 ก็ 82 83 85 นะครับไปมันก็เลยไป 80 แต่ว่าไม่เข้าเหมือนกันนะครับ ก็เข้า 8 กับ 2 ชุดวิน แต่มันขาด 0 กับ 6 นะครับก็เลยไม่เข้าคู่ ก็ถือว่าเข้าวิ่งรูดอย่างเดียวเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับผมก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยเนาะตัวเจาะนะครับมาตามกันต่อ ตัวเจาะกับชุดวินนะครับอันนี้ก็หลุด วันที่ 22 เดือน 9 2568 ลาวพัฒนา กับลาวพัฒนา แนวทางผมก็พูดไปแล้วนะครับต้นคลิปเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ครับมาดูชุดบินวันที่ 22 เดือน 9 พ.ศ. 2518 นะครับลาวพัฒนาชุดบินได้เลข 6 7 8 9 0 ครับส่วนเลขเด่นก็ได้ 6 กับ 7 นะครับ วันนี้ก็เน้นที่เลข 7 นะครับใครชอบ 6 ก็จับที่ 6 วันนี้ก็แต่ละชุดมันจะไม่เหมือนกันเนาะถ้าว่ามันมาบนมาล่างนะตัวประกบมันได้แค่ชุดเดียวก็คือบน หรือว่าได้ล่างเท่านั้นเองนะครับ ก็จะจับให้ที่เลข 7 นะครับ จับที่เลข 7จับไปที่ 6 7 7 8 7 9 7 0 นะครับ ส่วนตัวที่ผมกันให้ก็กันให้ที่ 73 กับ 77 นะครับ ก็จับไปแค่นี้เนาะนะครับส่วน 3 ตัว 3 ตัวผมจับให้ที่ 6 7 8 แล้วก็ 6 7 9 4 ตัวติดสูตรนะครับใครจะนำไปตัดเล่นหรือว่าเอาไปวินก็ได้เนาะนะครับแต่ว่าท่านชอบชุด 4 ตัว นะครับ4 ตัวผมก็จับให้ที่ มันจะออกตัวเดิมหรือเปล่า โอเค จับไปที่ 3 6 7 8 กับ 3 6 7 8 นะครับ 4 ตัว นะตัวที่ผมจะเน้นได้ก็คือชุดนี้นะครับ 78 กับ 67 วิ่งรูดเน้นที่ 7 นะครับ ตามนี้เนาะนะครับส่วน 3 ตัว ครับ รู้เรื่อง ขอไปครับต่อ ส่วน 3 ตัวนะครับ 3 ตัวได้ 6 7 8 นะครับ 4ตัวก็ชุดนี้เนาะ3 6 7 8นะครับ ครับก็ที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 22 เดือน 9 พ.ศ. 2568 ครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ